वक्रतुण्डमहाकाय सूर्यकोटिसमप्रभ निर्विघ्नं कुरु मे देव सर्वकार्येषु सर्वदा।
สวัสดีค่ะ Mahadevi phayakorn ได้กลับมาพบกับทุกคนอีกครั้งกับคลิปวิดีโอ1ใน12ราศีประจำเดือนสิงหาคม คลิปวิดีโอนี้เป็นคลิปวิดีโอของชาวราศีธนู เพราะศรัทธาจะนำมาซึ่งความสุขและความสำเร็จ ดวงตาเป็นหน้าต่างของหัวใจ รอยยิ้มคือประตูแห่งความสุข ทุกก้าวเดินทุกชีวิตย่อมต้องการความสุขความสำเร็จทำอย่างไรที่เราจะได้พบเจอกับคำนั้นเพราะความเชื่อมั่นเพราะความดีที่เราได้สร้างสรรค์จะนำทางให้เราไปพบเจอสิ่งนั้นแน่นอนค่ะรู้ไว้ใช่ว่าใส่บ่าแบกหามบางทีการรู้ในดวงชะตาเพื่อคลี่คลายเพื่อป้องกันในบางอย่างเราก็เพียงรู้ไว้อย่าตื่นตระหนกเกินไปค่ะมหาเดวีขอเป็นพลังใจให้กับทุกคนให้ก้าวผ่านพ้นอุปสรรคไปด้วยกันนะคะเราจะมาเริ่มต้นการทำนายชาวราศีธนูประจำเดือนสิงหาคมค่ะเกณฑ์ความรักคนโสดมีเกณฑ์พบเจอคนรู้ใจจะมีคนเข้ามาเกี่ยวข้องเกี่ยวพันนำความรักมาให้ค่ะเกณฑ์การงานจะประสบความสำเร็จการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเลื่อนเงินเดือนเกณฑ์การงานการเดินทางไกลต่างประเทศจะประสบความสำเร็จค่ะแต่บางครั้งสิ่งที่เกิดขึ้นมันอาจจะเป็นบ่วงชะตากรรมที่ต้องพบเจอเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราทำดีไว้ไม่ต้องคิดมากค่ะเราต้องได้ดีกลับตอบแทนเข้ามาแน่นอน ชีพจรลงเท้าอยู่ไม่ค่อยติดที่มีเรื่องต้องเดินทางไกลขึ้นเหนือล่องใต้ไปต่างจังหวัดต่างอำเภอค่ะการงานมีเกณฑ์การปรับเปลี่ยนไปสู่ทิศทางที่ดีขึ้นจะได้ผู้ใหญ่คอยอุปถัมภ์ค้ำชูคอยช่วยเหลือการเดินทางไกลต่างประเทศค่อนข้างดีค่ะหรืออาจจะได้เกี่ยวข้องกับคนต่างชาติต่างภาษาต่างประเทศสับสนกับสองทางที่ต้องเลือกไปไม่ไปเอาไม่เอาอยู่ไม่อยู่คล้ายๆมีเรื่องสองจิตสองใจจงมั่นใจในการตัดสินใจของตัวเองไม่ว่าคุณจะเลือกทางไหนจงน้อมยอมรับกับทุกสิ่งที่เกิดขึ้นการเจรจาการพบปะผู้คนจะประสบความสำเร็จค่ะมีเกณฑ์ได้โชคจากทางไกลคนทางไกลจะนำโชคนำเงินนำข่าวดีมาให้กับตัวของคุณค่ะจะได้เกี่ยวข้องกับผู้ใหญ่หัวหน้างานอาจจะมีอุปสรรคปัญหาแม้เขาจะอุปถัมภ์ค้ำชูแต่ให้ระมัดระวังคำพูดค่ะคำพูดของเราอาจจะมีปัญหาเกิดขึ้นกับผู้ใหญ่ค่ะแม้จะมีเรื่องทุกข์เรื่องกลุ้มเป็นกังวลแต่ทุกสิ่งทุกอย่างจะคลี่คลายจะผ่านพ้นไปได้วันเวลาและสายน้ำจะนำทางให้ก้าวผ่านพ้นอุปสรรคบางทีเราต้องคิดบวกเมื่อเกิดเหตุการณ์ที่ไม่ดีสิ่งแรกที่จะช่วยเราได้คือสติเมื่อเรามีสติลองคิดไตร่ตรองใคร่ครวญให้ดีนะคะเพราะฉะนั้นต้องมีสติเป็นสิ่งแรกค่ะระมัดระวัง อย่าไว้ใจทาง อย่าวางใจคนจะจนใจเอง ระมัดระวังการโดนหักหลังโดนแทงข้างหลังเกิดขึ้นค่ะ บางทีรู้หน้าแต่ไม่รู้ใจ หลายคนพบ มันต้องมีประสบการณ์ค่ะ บางครั้งบางทีเราได้ฟังเราอาจจะเชื่อ แต่อย่าลืมเราต้องมีสติในการไตร่ตรองด้วยค่ะ ว่ามันจริงหรือไม่จริงค่ะ การเงินมีซ้ายจ่ายขวามีเข้ามาจ่ายออกไป ช่วงนี้เงินเป็นเงินค่อนข้างที่จะหมุนเวียนค่ะ ยังคงต้องเหนื่อย ต้องต่อสู้ฝ่าฟันอุปสรรค ต้องยืนหยัดด้วยตัวเอง ต้องสู้ด้วยตัวเอง ตนเป็นที่พึ่งแห่งตน ช่วงนี้อาจจะเหนื่อยล้า อาจจะมีบริวารนำปัญหาทุกข์ใจกลุ้มใจเป็นกังวลใจมาให้ เพราะฉะนั้นคุณจะต้องคิดใคร่ครวญไตร่ตรองให้ดีค่ะ อุปสรรคก็จะมาลายหายไป จะได้ผู้ใหญ่อุปถัมภ์ค้ำชูคอยช่วยเหลือ เป็นญาติผู้ใหญ่หรือหัวหน้างาน แม้จะมีปัญหากับผู้ใหญ่ด้วยก็จริง เพราะฉะนั้น คุณสามารถมีคำพูดกับผู้ใหญ่ได้ แต่ก็ขอให้ระมัดระวังว่าคำพูดนั้นจะส่งผลกระทบหรือไม่ หัวใจคือความเจ็บปวด คือความทรมานใจ การพลัดพรากการจากลา หากใครที่มีคู่อยู่ในราศีธนู เพราะฉะนั้นช่วงนี้ความรักให้เป็นระมัดระวังด้วยค่ะ เรื่องราวในอดีตจะส่งผลสะท้อนกลับมาทำให้ทุกข์ใจกลุ้มใจเป็นกังวลใจ ต้องคลี่คลายต้องเคลียร์ปัญหาเก่าๆค่ะ ระวังการทะเลาะวิวาท มีปากมีเสียงเกิดขึ้น การทะเลาะเบาะแว้งมีปากมีเสียง บางครั้งเราไม่ได้ดึงดันเอาเรื่องกับเขา เขามาดึงดันเอาเรื่องกับเราค่ะ ความลับรั่วไหล รถไฟชนกัน ก็ขอให้ระมัดระวังด้วยค่ะ เรามาสรุปกันสำหรับชาวราศีธนูประจำเดือนสิงหาคม เกี่ยวกับเกณฑ์การงาน การงานนั้นจะประสบความสำเร็จ จะได้ผู้ใหญ่อุปถัมภ์ค้ำชู แต่ก็ขอให้ระมัดระวังเหมือนดาบสองคมเหมือนกัน ระมัดระวังคำพูดกับผู้ใหญ่อาจจะก่อเกิดปัญหาเกิดขึ้นค่ะ ส่วนในเรื่องของความรัก คนโสดมีเกณฑ์พบเจอคนรู้ใจ จะมีคนเข้ามาเกี่ยวข้องเกี่ยวพันนำความรักมาให้ แต่ใครที่มีคู่ระมัดระวังการพลัดพราก การจากรา มือที่3รักซ้อนซ่อนรักเข้ามาทำให้เกิดปัญหาในครอบครัว เพราะฉะนั้นให้ระมัดระวังเป็นพิเศษค่ะ ส่วนในเรื่องของเกณฑ์การเงินนั้น โชคลาภสามารถเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงได้ มีเกณฑ์การถูกหวยรวยเบอร์มีโชคมีลาภ แม้เงินจะมีซ้ายจ่ายขวามีเข้ามาจ่ายออกไป แต่ก็จะได้พอชุ่มฉ่ำหัวใจกับโชคลาภและโชคจากทางไกลด้วยค่ะ ส่วนในเรื่องของเกณฑ์การเดินทาง การเดินทางไกลนั้นค่อนข้างดี จะมีโชคมีสิ่งที่ดีๆ สุขภาพเพียงแค่ความเหนื่อยอ่อนอ่อนเพลียเท่านั้นค่ะ